สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจการเผาถ่านทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาเล่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของถ่านไม้ไผ่นะครับ เป็น paper ของ Professor ทากาชิ อาซาดะนะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นจากมหาวิทยาลัยฟุกุชิมะ เป็น paper ที่เก่ามากนะครับ 18 ปีที่แล้วนะครับ Paper นี้เขาบอกว่า ถ่านไม้ไผ่ที่อุณหภูมิต่างๆ ที่เผาที่อุณหภูมิต่างๆนะครับ อุณหภูมิ 500 700 900 เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความสามารถในการดูดซับแก๊สเนี่ยดูดซับก๊าซพิษดูดซับแก๊สที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยแตกต่างกันด้วยนะครับ ผมจับประเด็นมาฝากท่าน 6 ประเด็นด้วยกันนะครับ ถ้าสนใจก็เชิญนะครับ มาดูกันทีละประเด็นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เขาค้นพบก็คือว่า ถ่านไม้ไผ่ที่เผาที่อุณหภูมิต่างๆเนี่ยพอเผาเสร็จปุ๊บได้ถ่านออกมาเนี่ยเขาเอา มัลติมิเตอร์ วัดความต้านทานดูนะครับหรือเอาโอห์มมิเตอร์วัดความต้านทานเนี่ยแหละเขาก็พบว่า ถ้าถ่านไม้ไผ่ที่เผาที่อุณหภูมิสูงสุด 500 เนี่ยความต้านทานจะสูงมากมากกว่า 40 ล้านโอห์มใช่ไหมครับ แต่ถ้าถ่านไม้ไผ่ที่เผาที่อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 700 เนี่ย ความต้านทานจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 โอห์มถึง 100,000 โอห์มนะครับ แล้วก็ถ้าวัดออกมาเป็นความต้านทาน 10 โอห์มหรือว่าไม่เกิน 100 โอห์มเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิสูงสุดของเนื้อไม้เนี่ย มันจะสูงขึ้นไปถึง 1,000 ใช่แล้วครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพบว่าถ่านไม้ไผ่เนี่ยถ้าเผาด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับ ยิ่งเผามากเนี่ยความเป็นรูพรุนก็จะยิ่งมากด้วยนั่นหมายความว่าพื้นที่ผิวสัมผัสนี่ก็ยิ่งมากด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ขับรถอยู่นะครับก็ดูกราฟนี้ไปประกอบด้วยก็ได้นะครับเป็นกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่างขนาด ของเส้นผ่าศูนย์กลางของรูพรุนนะครับ เป็นแกนนอนนะครับ ไล่ตั้งแต่0จนไปถึง20 อังสตรอมนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์อังสตรอมก็คือ1คูณ10ยกกำลังลบ10เมตรนะครับ1คูณ10ยกกำลังลบ10เมตร นั่นหมายความว่า ขนาดของรูพรุนของไม้เนี่ยของไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ก็จะเล็กไปถึงขั้นน้อยกว่า15 นาโนเมตรใช่นะครับไม้ไผ่เนี่ยมีขึ้นชื่อด้านนี้นะครับ แกนตั้งนะครับแกนตั้งเนี่ยเป็น ปริมาตรของพื้นผิวหมายความว่าปริมาตรของรูพรุนนะให้จินตนาการถึงถ้ำนะครับ พอถ้ารูพรุนก็เหมือนมีโถงถ้ำอ่ะยิ่งรูพรุนมาก โถงถ้ำมันก็จะมีพื้นที่ผิวสัมผัสใช่ไหมครับตรงนั้นแหละครับถ้ายิ่งมีรูพรุนมากเนี่ยปริมาตรซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรต่อกรัมเนี่ยต่อถ่าน1กรัมเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามด้วยนะครับ จากกราฟเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าถ่านที่เผาที่อุณหภูมิ 1,000 เนี่ยจะมีปริมาตรของพื้นที่ผิวสัมผัสเนี่ยสูงมาก มากกว่า 700 แล้วก็ 500 นะครับ ถ่านที่เผาที่อุณหภูมิสูงสุด 500 เนี่ยมันจะมีพื้นที่ผิวสัมผัสน้อยที่สุดนะครับ 700 ก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้เป็นข้อสรุปที่ ชัดเจนนะครับถ่านตัวนี้เขาเผา เขาไม่ได้เผาถังใหญ่เหมือนเรานะครับเขาใช้ ตัวอย่าง ขนาดไม่กี่เซนติเมตรนะครับเสียบ วางเอาที่วัดอุณหภูมิหรือเทอร์โมคัปเปิลเนี่ยใส่เข้าไปตรงกลางแล้วก็วัดนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเขาบอกว่ายิ่งอุณหภูมิสูงนะครับหมายความว่าถ่านที่เผาที่อุณหภูมิสูงนะขนาดของรูพรุนยิ่งเล็กลงด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาบอก พื้นที่ผิวสัมผัสมากใช่ไหมครับอันนี้ขนาดของรูพรุนยิ่งเล็กด้วย แกนนอนเนี่ยเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรูพรุนส่วนแกนตั้งเนี่ย เป็นความแตกต่างของขนาดของรูพรุนนะครับ ไม่ต้องใส่ใจในรายละเอียดมากนักเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะครับ กราฟเนี่ยบอกว่าถ่านที่เผาที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเนี่ย รูพรุนส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กนะครับมีคือขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าถ่านที่เผาที่อุณหภูมิ 500 สังเกตว่ารูพรุนเนี่ยจะมีขนาด เล็กกว่า 700 นะครับน่าสนใจนะครับ รูพรุนของถ่านไม้ไผ่เนี่ยนะครับ เขาแบ่งออกเป็น3ขนาด3ไซส์ด้วยกันนะครับ ถ้ารูพรุนขนาดเล็กกว่า15 นาโนเมตรเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่า micropore นะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ไม่เกิน100 นาโนเมตรเนี่ยเขาเรียกว่า mesopore นะครับ mesopore แต่ว่าถ้าใหญ่กว่า100จนไปถึง หมื่นแสน นาโนเมตรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น macropore นะครับ สังเกตว่าถ่านไม้ไผ่ที่เผาที่พันเนี่ยจะเป็น micropore นะครับ มันมีจุดที่น่าสนใจนิดนึงที่ว่าถ่านที่เผาที่500เนี่ย มันก็มี รูพรุน ขนาด เนี่ยครับมันเอาชนะ700ไปนิดนึงตรงนี้แสดงว่า mesopore เนี่ย500มันเยอะกว่า700นะเนี่ยนี่เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับที่น่าสนใจนะครับ บอกว่าถ่านเนี่ยเขาเวลาเอาไปทดลองดูดซับก๊าซแอมโมเนียก่อนนะครับ สิ่งที่เขาพบ ก็คือว่า ถ่านที่ดูดซับก๊าซแอมโมเนียได้ดีที่สุดคือถ่านที่อุณหภูมิเผาสูงสุด500องศานะครับ แอมโมเนีย หรือก๊าซพวกนี้มันก็หรือยูเรียนั่นแหละครับ นะออกมาจากก๊าซยูเรียระเหยมาเป็นแก๊สก็กลายมาเป็นแอมโมเนียใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นในห้องน้ำในอะไรเนี่ยควรจะถ่าน500องศานะครับไม่ได้เผาถ่านเผา เวลาจะไปกำจัดกลิ่น ฉี่กลิ่นอะไรพวกนี้ให้ใช้ถ่านที่เผาที่อุณหภูมิต่ำนะครับเพราะว่าเนี่ยผลงานวิจัยมันก็ชัดเจนว่า มัน ดูดซับได้ดีกว่าถ่านที่อุณหภูมิ 1,100 นะครับ เหตุที่เป็นเช่นนั้นนะครับการดูดซับรูพรุนการดูดซับก๊าซเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดและพื้นที่ผิวสัมผัสเท่านั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับขนาดของโมเลกุลของก๊าซนั้นด้วยนะครับ ก๊าซแอมโมเนียเป็นโมเลกุลใหญ่ นะครับเป็นโมเลกุลใหญ่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ถูกดูดซับด้วยถ่านอุณหภูมิ 1,000 ครับมันดูด นะครับ ไมโครพอของอุณหภูมิ 1,000 เนี่ยมันดูดซับติดอันนั้นได้น้อยแอมโมเนียได้น้อยนะครับแต่ถ้ารูพรุนขนาดใหญ่ของถ่าน500เนี่ยมันก็ ดูดซับได้ดีกว่าดังจะเห็นนะครับ ดังกราฟนะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพบว่าเวลาเอาถ่านไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ที่มีรูพรุนมากๆเลยนะครับ ไป ดูดซับก๊าซที่เป็นเขาเรียกว่า building syndrome ก๊าซที่มันออกมาจากพวกคอมพิวเตอร์ สัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้มันจะก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระนะครับ เขาก็ลองเอาถ่านนี้ไปเช็คดู การดูดคืนของมันนะครับ ดูแกนนอนก่อนนะครับ แกนนอนเนี่ยเป็นเวลาที่เขาปล่อยก๊าซเข้าไป แล้วก็ปล่อยให้ถ่านมันดูดซับ แล้วก็ ส่วนแกนตั้งเนี่ยเป็น ความเข้มข้นของไอ้ก๊าซนั้นที่หลงเหลืออยู่นะครับ กราฟด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นแก๊สโทลูอีนนะครับ โทลูอีนเนี่ยผมก็ไม่มีความรู้ทางเคมีมากนักนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นก๊าซที่มี ส่งผลต่อทำให้เราปวดหัวบ้างเป็นไมเกรนบ้างอะไรเงี้ยนะครับนี่คนญี่ปุ่นเขามีปัญหาเรื่องนี้เขาก็เลยทำวิจัยเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ สังเกตว่าถ่าน 1,000 องศาเซลเซียสนะครับ กราฟดิ่งลงด้านล่างไว้เห็นไหมครับ ก๊าซพวกนี้จะมีโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ ทำให้มันดูดซับก๊าซพวกนี้ได้ดี เพราะฉะนั้นการเอาถ่านไม้ไผ่คุณภาพสูงไปตั้งไว้ใกล้คอมพิวเตอร์หรือที่ทำงานเนี่ยจะดูดซับก๊าซพวกนี้ได้ดีนะครับ สังเกตว่าถ้าไม่มี ถ่านเลยเนี่ยจุดสีดำข้างบนนะฮะเห็นไหมครับ ลดลง เกือบ 280 แต่ว่าถ้าเกิดมีถ่านไม้ไผ่ที่เผาที่อุณหภูมิ 1,100 ปรากฏว่ามันดิ่งลงแทบเป็นศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ ดูดซับหมดเลยนะครับ ส่วนกราฟด้านขวานะครับ กราฟด้านขวาเนี่ยเป็นการทดสอบการดูดซับของ โนนินอลนะครับ เป็นก๊าซอีกประเภทหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิด building syndrome นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก๊าซตัวนี้ก็ถูกดูดซับโดยถ่านอุณหภูมิ 1,000 องศาได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมให้พวกเราทำเผาถ่านไม้ไผ่คุณภาพสูงเนี่ยก็ เพื่อที่จะไปวางใกล้ๆกับโต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์หรือว่าในบ้านนะครับ เพื่อที่จะดูดซับอนุมูลอิสระที่ออกมาจากก๊าซพวกนี้นะครับ ดูอีกสัก2ชนิดนะครับก๊าซตัวนี้ กราฟด้านซ้ายมือนี่เป็นการเช็คกับฟอร์มาลดีไฮด์นะครับฟอร์มาลดีไฮด์นี่เป็นอีกตัวหนึ่งเลยครับที่เป็นพระเอก <laughs> ไม่ใช่พระเอกเป็นพระร้าย เป็นหัวหน้าโจรเลยครับที่ทำให้เกิด body syndrome เนี่ยนะครับ สังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ่านที่ อุณหภูมิ 500 700 และ 1000 เนี่ยก็จะดูดซับตัวนี้ได้พอๆกันนะครับพอๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีถ่านก็จะลดลงไป ถึง 2,000 ไมโครกรัมเลยนะครับ ก๊าซชนิดสุดท้ายนะครับที่เขาวิจัยใน paper นี้เขาบอกว่า ก๊าซอินโดนครับ อินโดน นี่ก็ลดลงไปได้ดีที่อุณหภูมิ 1,000 แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ 500 700 ก็เท่าที่ดูสรุปคร่าวๆก็คือว่าถ่านไม้ไผ่ที่เผาที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเนี่ย ก็ให้รูพรุนขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก แล้วก็เหมาะที่จะเอาไปเป็น สารดูดซับอนุมูลอิสระก๊าซระเหยสารระเหยที่ออกมาจาก ที่เกิดขึ้นนะครับจาก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในห้องทำงาน ในอะไรห้องทำงานสมัยใหม่นะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ